ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปจากนานาที่ติดตามเพจนะครับ ส่งมาให้ผม ดูแลนะครับมาล้างนะครับ แต่ดูแล้วมันน่าจะต้องได้ซ่อมด้วยนะฮะเพราะหมุนแขนแล้ว นะฮะ ไอ้ลายไกด์นะครับไม่หมุนไม่ขยับนะครับมีเสียงกึกกักกึกกักนะครับ ก็ไม่อยากจะไปหมุนมากแค่นิดหน่อยพอนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าแกะมาแล้วเราจะเจออะไรนะครับที่ปัญหานะครับตอนนี้ เหมือนสายมันจะเข้าไปยัดด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวก็ มาดูกันนะครับมาแกะไปพร้อมกันนะครับว่า ข้างในนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็น้าดุลก็ดู ได้เลยนะครับลุ้นพร้อมกันครับว่าภายในรอกน้าตอนนี้เป็นยังไงนะ ทุกขั้นตอนนะครับแกะอย่างละเอียดเลยนะครับใครแกะไม่เป็นนะครับ ก็ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นรอกหมุนซ้ายนะครับก็ หมุนมาทางนี้นะครับมันจะคายนะครับมันคนละเกลียวกับขวานะครับ แผ่นกดเบรก นี่นะครับ ที่น้าแกใส่ถุงมาให้นะครับ มันน่าจะหลุดนะครับ มันจะปิดตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเปิดดูฝาห้องเครื่องก่อนนะครับ ว่ามันจะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ มีปัญหาอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับ ชุดฝานี่ลูกปืนนี่ ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับ ลูกปืนกันกลับนะครับ กับลูกปืนสปูลนะครับ ลูกปืนประคองแกนสปูลนะครับ ไม่เป็นอะไร นี่ ไม่น่าเป็นไรนะครับ เดี๋ยวเช็ดหน่อยนะครับเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง เริ่มขยับได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเขาควายนะครับ มันน่าจะขัดยังไงมันออกยากนะครับเดี๋ยวต้องใช้น็อตดูดเข้าไปนะครับมันมีรูอยู่นะครับ เราสามารถเอาน็อตเกลียวน็อตนะครับขันเข้าไปนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ขันมันเข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อที่จะดึงมันออกมานะครับ เห็นไหมออกแล้วนะครับเมื่อกี้เราเอาปลายเหล็กนี้งัดนะครับมันไม่ออกนะครับ วิธีการออกนะครับก็ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูเขาควายหน่อย ก็น่าจะพอไหวนะครับน่าจะได้นะครับ ก็ยังหนาอยู่นะครับไม่บางนะครับ ถอดกิ๊บนะครับ เน่ามากนะครับตัวนี้ ก็หลังจากที่ผมพลิกไปพลิกมานะครับหาวิธีเอาออกไม่ได้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับโคตรงงนะครับตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตีฟู่หรืออะไรไม่รู้นะครับแล้วสายมันไปขัดนะครับ ขัดกับ ไอ้นี่นะฮะไอ้ลายไกนะครับทำให้ ระบบทำงานไม่ได้นะครับ ระบบทำงานไม่ได้นะครับทำให้สายขาดนะครับ และสายก็ติดค้างไว้อยู่อย่างนี้ครับ เอาออกนะครับผมก็ ต้องใช้อันนี้นะครับงัดนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ แน่นมากนะครับปกติแล้วพวกนี้มันดึงไอเนี่ยออกแล้วก็หลุดได้เลยนะครับ ผมว่าทำไมมันขัดอะไรวะก็เลยต้องงัดนะครับ โอ้นี่ต้องแบบ ช่างประสบการณ์นะครับถึงทำได้ <laughs> โม้หน่อยนะครับ ช่างประสบการณ์นะครับถึงทำได้ถึงมือน้าเอกนะครับ มาถึงมือน้าเอกแล้วเนี่ย จริงๆอ่ะ ไอ้น็อตนี่ออกฝั่งนี้ออกมันหลุดหมดแล้วนะครับชุดนี้ไม่มีอะไรยึดนะผมก็นั่ง พลิกไปพลิกมาติดอะไรวะติดอะไรวะ สรุปติดสายนะครับสายมันเข้าไปงัดนะครับแล้วทำให้พังไปหมดเลยนะครับ นี่ครับปัญหาที่เจอนะครับพังนะครับเฟืองตัวนี้นะครับ นี่ครับ เฟืองพานนะครับเฟืองสับปะรดนะครับ มันก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่เปลี่ยนดีกว่าบินไปอันเดียวเองนะ เนี่ย เห็นไหม บินไปอันนึง เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับเจ้าของรอกนะครับว่า จะเปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันใช้เวลาหาอะไรนะครับใช้เวลาซื้ออะไรนะผมไม่ได้ตุนอะไรไอ้สต็อกอะไรไว้นะครับผมก็ต้องไปหาเบิกมานะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่รื้อมาแล้วเจอนะครับนี่ เฟืองพาเหมือนกันครับ ก็บิ่นเหมือนกันนะครับ ดูดิ นะครับนี่ น่าจะโดนกระชากอย่างรุนแรงนะครับมันเลยพังนะครับแบบนี้นะครับ เฟืองพลาสติกนะครับเนี่ยนะนี่ อ้าว ก็เดี๋ยวต้องไปคุยก่อนนะครับว่าจะ ยังไงต่อนะครับ กับเจ้าของรอกนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับรื้อได้แล้วนะครับเรียบร้อย กระจุยกระจายนะครับ ใส่ PE 2มาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเส้นโตโตด้วย โอ้โห ชึบ โอ้ดูดิติดขัดมากอะดูดิ แน่นมากนะครับ ส่วนชุดสับชุดยกนี่ก็ เดี๋ยวมาดูแป๊บหนึ่งเอาดูตรงนี้ก่อน ดูนะครับมันเข้าไปนะครับ ดูเข้าไปข้างในด้วยดูดิ ชุดนี้ไม่น่าจะพังนะครับก็จะพังกับไอ้เฟืองพลาสติกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองประกอบดูก่อนนะว่ามันใช้ได้ไหมอะไรนะครับ หรือว่าเขาจะให้เปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปเสนอเขาก่อนนะครับราคานะครับ มันไม่ใช่ราคาล้างที่ตกลงกันแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ทำคลิปนี้ให้ดูแบบนี้ก็ดีนะครับเจ้าของรอกจะได้เข้าใจนะครับว่า รอกของน้า <laughs> อาการมันเป็นยังไงนะครับ มันเสียอะไรบ้างนะครับเห็นพร้อมกันเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ น้าเอกนะครับ น้าเอกนะครับชอบตรงไปตรงมานะครับ อ่ะตัวนี้นะครับเราก็ต้องงัดสปริงก่อน แต่แม่งเด้งหาย โอเค มันมีลูกปืนด้วยนะ เละเป็นโจ๊กนะเละเป็นโจ๊ก เละเป็นโจ๊กนะครับ ชุดนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องดูประหยัดเวลาคลิปนะครับอันนี้ก็แค่รื้อปิ้นล็อกนี่หรือแค่นี้ก็จบแล้วนะครับตัวกดนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ หมดเรียบร้อยรื้อได้แล้วทุกอย่าง โอ้โห ก็ตามนี้นะครับนะคลิปรื้อนะครับส่วนประกอบก็ทำทุกอย่างย้อนกลับนะครับผมจะไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับ วิธีรื้อก็เท่านี้นะครับนี่ขนาดรอกพังนะครับรื้อจนเละนะฮะ เละมากนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับลื่นไหม ฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวมีรอกรุ่นตัวอื่นเดี๋ยวมารื้อให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ